ฮัลโหลครับนี่อยู่ในรายการของลูกทีทีดีที่เคยได้ผมซึ่งวันนี้อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจคือวันนี้ผมเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับนะนี่คือเป็นไมค์ บี เอ็ม มันก็ไม่ใช่ไมค์ใหม่หรอกก็เป็นไมค์เก่าที่ผมเคยพูดไว้นะว่าผมมีไมค์ บี เอ็ม นะครับแล้วก็กิฟที่ผมติดก็คือผมไม่ยาวเกินนะก็เลยแบบ มันก็เลยเอาเอากิฟเหน็บไว้คือข้างหลังนี่โคตรเลียวแม่งมีพัดลมด้วยก็ไม่รู้ว่าเสียงพัดลมจะเข้าหรือเปล่าก็คือทุกคลิปมันก็มีเสียงพัดลมแหละแล้วก็ตั้งกล้องให้มันตรงหน้าผมมากขึ้นนะนะ คือหน้าผมแบบรู้สึกเหนื่อยๆไม่ใช่อะไรคืออากาศมันร้อนนะโอเคเราไม่พูดมากนะครับซึ่งวันนี้เราจะพามาดูนะครับก็คือฟาร์มของผมนั้นขยายไป นิดนึง คือนิดนึงจริงๆไงก็คือขยายมาแบบสองแปลงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ มีแครอทแล้วถามว่าแครอทนี้ผมมาจากไหนเอามาจากหมู่บ้านครับ ใช่ครับหลังจากที่ผมเอ่ออัดคลิปเสร็จไปผมก็เดินหาหมู่บ้านเพื่อที่จะ เอ่อเอาเป็น พี ซี มาทำเป็นแรงงานใช่ พอผมเจอหมู่บ้านแล้วเนี่ยผมก็เลยเอาเอ่อพืชผักสวนครัวมานะครับอย่างเช่นแครอทแล้วก็ tomato เดี๋ยวว่า tomato นี่เอาไม่ใช่นี่มันเป็นแครอท tomato อยู่ไหนเอ่อ tomato นี่มันมะเขือเทศไม่ใช่เหรอนี่มัน potato ดิเออได้มานิดเดียวนะ นะครับก็ยังปลูกไม่ได้เยอะมากแล้วก็ผมก็เออเก็บเกี่ยวฟาร์มตรงนี้นี่ครับแล้วก็แก้ไขเอ่อตรงฟาร์มวัวให้มันแบบดูเป็นฟาร์มวัวนะครับนี่คือเป็นวัวสายพันธุ์ใหม่นะไม่ต้องแปลกใจโอ้ยไอ้เหี้ยมึงตีกูด้วยไอ้สัตว์ มึงตีกูทำไมโอเคแค่สองทีพอนะเขาเรียกว่าตักเตือนเนี่ยครับตอนนี้เราก็มีวัวแบบ โคตรมหาศาลซึ่งผมยังไม่ฆ่ามันตอนนี้นะเพราะว่าอยากจะเลี้ยงให้มันเยอะๆก่อนให้เครื่องแม่งระเบิดไปเลย นะแล้วก็ยัดไปแล้วตรงนี้ผมก็เอาน้องไก่มาทำเป็นคอกไว้แล้วนะครับก็ผสมพันธุ์น้องไว้เนาะก็ก็ก็เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นฟาร์มไข่ไก่อัตโนมัติแล้วผมก็ ทำบ่อน้ำตรงนี้ไว้เพื่ออะไรคือตอนแรกผมจะคิดว่าจะทำเป็นน้ำตกอะให้มันไหลลงมาเห็นป่ะไอ้ตรงข้างบนนู้นอะ น่ะให้มันไหลลงมาให้มันสวยๆแล้วก็ปลูกอะไรอย่างงี้นะเออแบบเท่เลยโอ้ มันเท่ มันเท่แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือการเอ่อเป็นเตาเผานะเอาไว้ฟาร์มเวลนะครับสำหรับคนเอ่ออะไรแหละกูพูดเหี้ยอะไรวะคือบางคนอาจจะงงว่ามันปั๊มเวลยังไงคือเราเผาพวกเนื้อพวกอะไรไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ให้มันไหลลงมาอย่างงี้โดยที่เรายังไม่ต้องแบบไปเก็บเองแล้วมันก็จะสะสมเวลไว้ข้างในนี้แล้วเราพอเราไปเก็บปุ๊บ มันก็จะได้เวลมาคือตอนนี้เวลผมก็สามสิบแล้วจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยคือตัวผมอ่ะจะไม่มีเอฟเฟกต์ Bad Omen แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปผมไปเจอหมู่บ้านซึ่งผมลืมว่าผมมี Bad Omen เว้ยและทีเนี้ยผมเข้าไปในหมู่บ้านอ่ะคือตอนแรกอ่ะมันยังผมลืมไงว่าผมมี Bad Omen และทีเนี้ยผมก็เลยได้เข้าไปในหมู่บ้านแต่มันยังไม่แบบไอ้ Pillager มันยังไม่บุกนะครับและทีเนี้ยผมก็เลยเออไปเอาฟาร์มเอาแบบพืชผักสวนครัวมาและทีเนี้ยมันก็มี เอ่อมีเสียงเสียงอะไรวะเสียงแตรเสียงเหี้ยอะไรเสียง horn อะ นั่นแหละครับเออ หลังจากนั้นกูเลยรู้ว่ากูติด Bad Omen แล้วนี้ผมก็เลยรีบกลับมาหมู่บ้านนะครับ เอ้ยกลับมาบ้านตัวเองเพื่อมาเตรียมของในการสู้กับมัน ใช่ครับ วันนี้เราจะไปสู้กับ Pillager ในหมู่บ้าน ถามว่าหมู่บ้านอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นเนี่ยโคตรไกลเลยคือผมแบบเดินสำรวจนะครับ เดินแบบรอบเนี้ยเพื่อจะหาหมู่บ้านในที่สุดผมก็เจอมันแล้วเรียบร้อย คือตอนนี้ผมขอเก็บเกี่ยวตรงนี้ไปก่อน คือจริงๆเราไม่ต้องเก็บเกี่ยวข้าวหรอกนะ เพราะว่าตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันมีฟางข้าวให้ผมอยู่นะ คือเยอะมาก แต่คือผมเก็บไม่ได้ ถ้าผมเก็บก็คือ Pillager มันก็จะมาตีนะครับ ความน่ากลัวของ Pillager นะครับ ก็คือไอตัวที่มันถือขวาน ซึ่งมาสับเราประมาณสี่ทีเพราะเกราะเหล็กหรือเปล่า อาจจะสามทีนะครับ คือมันตีแรงมากนะ เราไม่พูดมากผมมาเตรียมของเลย คือเริ่มรู้สึกถึงอาการหน่วงแล้ว แต่คือยังไม่พอหรอก กูจะผสมมันพันธุ์มันอีก แซดนักผสมพันธุ์วัว ไม่ใช่ผสมพันธุ์กับวัวนะ ผสมพันธุ์วัวมันเข้าใจไหม พอแล้วเราให้มันเยอะเกินไปแล้ว คือเนี่ย คือไม้มันทำให้ผมเล่นลำบากนิดนึงนะ แต่ก็แบบ เออ นะ คือไม่พูดมากเรามาเตรียมของกันเลย เออ แล้วผมลืมบอก คือเนี่ยลาวามันก็ผลิตได้จริงนะครับ คือมันมันรอนานมากแล้วกว่าจะได้อันนึงอะ แต่ก็คือ เออ ได้นะ ผมก็เอาลาวาตักมาใส่น้ำเพื่อจะเอา obsidian นะครับ เออ เรามาขุด obsidian กันก่อนดีกว่า ไม่ได้เตรียมของสักทีหรอกแม่งเออ เดี๋ยวเรามาขุด obsidian ดีกว่า เพราะว่าผมจะทำเป็น enchantment table อย่างที่ผมเคยพูดไว้เมื่อชาติปางก่อนนะครับ เออ ถ้าเป็นปางแก้วจะเป็นพันธุ์สุนัข เรามาเริ่มขุดกันเลย
What the dog doing?
โอเคเราเดี๋ยวไปใส่ใจเซลมอนครับ เออ แล้วก็มาขุด เออไอ enchantment table ไปใช้ประมาณสี่ใช่ไหม เออ นี่ผมมีสี่พอดีเลย ก็คือกูวางไว้มั่ว ตอนแรกผมจะทำเป็นประตูไง ประตูนรก แต่แบบขี้เกียจนะ คือลาวาแม่งนานเกินกว่าจะได้นะครับ ก็ปั๊มไอ sugar cane มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำเป็นสมุดไปแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่านี่สมุดผมเยอะมากนะ สมุดมีประมาณยี่สิบสามเล่ม แล้วก็เอามาเลย diamond เราต้องการ diamond สองอัน เอามาสองอันพอ คืออาจจะลำ ไม่อาจหรอก คือกูรำคาญเสียงวัว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาลำดาบมันนะนะ เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อน นี่ไง ได้ไปแล้วครับ ผมจะทำโต๊ะ enchantment table ไว้ตรงไหนดี เอ่อ ไม่แน่ใจว่ะ เอาไว้ในภูเขาไหม เออ อาจจะแบบแลดูเท่ดีอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ทำไว้ก่อนนะนะ ตรงไหนดีวะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ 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 มั่วซั่วนะตอนเนี้ย อ่ะ วางแม่งอย่างนี้แหละนะครับ เราขี้เกียจแล้ว เราไปเตรียมของกันเลย คือผมอยากไปสู้กับ Pillager แล้วนะครับ คือผมจะ craft Golden Apple ด้วย เพราะว่า เออ มันตีเราแรงมากนะ Golden Apple เรามี Apple แค่อันเดียวครับ ซึ่งผมอยากได้ เออ Apple มากกว่านี้นะ Apple ที่มากกว่านี้ เราก็ต้องทำไง ก็ต้องตัดไม้สิครับ น่าจะได้แค่สองอันนะนะ แล้วครับมาก่อนครับ อันนึง อันนึง เอ่อ ผมต้องตัดไม้ก็ต้องรอ Apple drop อ่ะ คืออันเดียวก็น่าจะพอมั้ง เพราะว่าถ้าเราฆ่า Pillager มันก็มีโอกาสที่มันจะ drop ไอ้นี่ดีกว่า อะไรวะ ไอ้เอ่อโทเทม เออ นะ เราก็เอาของที่ไม่จำเป็นเก็บไปก่อน ก็ผมขอเคลียร์ของในตัวก่อน เพราะว่าผมไปเล่นมาเยอะแล้วมันแบบ มีแต่อะไรก็ไม่รู้แล้วผมขอครับ ครับ ไอ้นี่ไปก่อน ครับอุปกรณ์เหล็ก คือชุดผมมันจะแตกแล้วเราก็เอาไปเปลี่ยนนิดนึง นะครับ เพราะมันตีเราแรงมาก แล้วก็ครับดาบ และที่สำคัญเลยก็คือโล่เอาไว้กันไอ้ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวขวานนะคือมันตีแรงเกินมนุษย์มนาเกินไปแล้ว เออ แล้วผมก็ไปเจอ pumpkin มาด้วยนะ ระหว่างการเดินทางที่สุดแสนจะยาวนาน นะครับ มันทำให้ผมเจอ pumpkin ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายของเรา โอเค เราพูดมากเกินไปแล้ว เราไปลุยกันเลยนะครับ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็คือ มันอยู่มุมนู้นอะคือตอนแรกที่ผมเดินสำรวจ ผมก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับ เลยได้เนื้อมาเยอะมากเนี่ย อย่างเช่นไอ้นี่เก็บไว้ก่อนแล้วกันผมขี้เกียจแล้ว คือเราจะไปจุดมุ่งหมายของเรานะครับ ก็คือการฆ่า ทำไมโล่มันบั๊กวะมันไม่โชว์เต็มแขนอะ ว่าจะไม่ฆ่าแล้วแต่แบบโกรธใจไม่ได้ เนี่ยคือผมถือโล่อยู่นะครับ แต่แบบมันไม่โชว์โล่เออช่างแม่งแล้วกัน ก็คือเรามันใช้ได้ก็พอแล้ว กูอดใจไม่ไหวจริงๆว่ะ กด <laughs> อดใจไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวก็เดินลัดเลาะป่ามาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขานะ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ตรงไปแล้วก็ข้างหน้าเป็น biome flower ด้วยนะ นะครับ แล้วก็มีรังผึ้งด้วย คือผมก็จะทำฟาร์มผึ้งด้วย คือแบบแม่งในหัวมีจะทำอะไรหลายๆอย่างมากนะครับ จนแบบ ไม่รู้จะเอาอะไรก่อน คือตอนนี้ผมจะฆ่า pillager ก่อนอย่างแรก เพราะว่า มันอาจจะ drop พวก enchantment table book ดีๆให้เราอะนะ กูจำได้ว่า ผมเพิ่งกดนอนไปก่อนจะเปิดคลิปแล้วมันฟ้ามันเริ่มมืดเลยครับ เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดนะครับ แล้วเราก็ คือผมไม่รู้จะนอนในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตอนที่ pillager มันบุกได้หรือเปล่านะ ก็น่าจะได้แหละมั้ง เนี่ยก็จะเห็นร่องรอยท็อตที่ผมปักไว้นะนี่ก็เป็น biome flower นะครับ แล้วก็ลัดเลาะไปครับ เนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะ คือแบบมันก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านเรา เอ้ย หมู่บ้านที่อะไรจากบ้านเรามากอะนะ ไงเราก็เห็นหลังคาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แบบลางๆแล้วคือแม่งมืดเริ่มมองไม่เห็น เฮ้ย มันเกี่ยวอ้อ creeper ตูมเอ้ยเชี่ยเชี่ยยายายาโอ้ยไอ้เชี่ยมันมันวิ่งเร็วอ่ะ มันมีไอสัตว์
What the dog doing?
ดูดิมันมันขี่ไอ้นี่มา มันขี่สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนนี่ไง เป็นร่องรอยการขโมยเอ่อพืชผักสวนครัวนะครับของผมเดี๋ยวผมขอนอนก่อน ไอ้เชี่ยบ้านนี้ไม่มี นี่ไง โอ้โห raid หนึ่ง เอ้าทำไมมันมันเหลือแค่ตัวเดียวอ่ะจะบอกนะ golem เป็นคนตีไปอ่ะ คือผมยังไม่ได้ตีสักตัวเลยนะเว้ย ไอเนี่ยไอ raid อ่ะ ซึ่งกูหาเตียงนอนไม่เจอว่ะ ผมยังไม่ได้ไปแถบนู้นเลยนะ ผมมาแค่แถบตรงเนี้ย เฮ้ย เอ็น พี ซี ขอนอนหน่อยไหมเฮ้ยเหี้ยมีเสียงเสียงเป่าแต่เออนอนได้ มาครับ raid raid เขาเรียกว่า raid round แรกนะครับ นี่ไง golem มันน่าจะตีตายไปนะ คือผมยังไม่ได้ตีเลยเนี่ย มัน drop ดาบมาด้วยนะ คือ golem น่าจะตีตายไปตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว pillager ตัวนู้นไง อาจจะ lag ๆเลยนะ เพราะว่าผมเริ่ม lag แล้วอ่ะเนี่ยมันมีฟางข้าวให้เราเก็บด้วย เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนี่เป็นเอ่อ phase แรกอะนะ โป๊ะได้มาล่อมาด้วยครับ เยี่ยม ต่อไป raid ต่อไปครับ คือ raid แรกผมไม่ได้ตีเลยนะ คือแบบมันเกิดปุ๊บผมก็กลับหมู่บ้านเลยเพราะว่า กลัวแบบกลัวสู้ไม่ไหวไงก็เลยกลับมาเตรียมของนิดนึง ผมขอฟางข้าวแป๊บ มาแล้วครับ raid ที่สอง raid ที่สองมาแล้ว มาจากทางไหนเอ่ย โอ้เชี่ยข้างหลังกู ตัวขวานเนี่ยตัวขวานไม่อันตรายครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันขึ้นมาก่อน ผมขออันนี้ก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนเกาะดิมันยังไม่พังเลย ฟางข้าวมาก่อนสิ ขึ้นมาน้องขึ้นมา ผมไม่มีธนูอะธนู เอากด โอ้ ขึ้นมาขึ้นมาน้อง เอายิงกันเลยยิงกันเลยไปตัวขวานสองตัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวขวานอย่าอย่าอย่าเฮ้ยตัวขวานอย่าอย่าอย่าเอาตีกันเองเอาตีกันเองเฉย ตีกันเองเฉย ตีกันเองเฉยเออเชี่ยเอ้ยกูรำคาญในตัวเฮี้ยนี่ด้วยไม่ต่างกันเลย คือขวานมันบางทีมันมี smite นะครับ smite มันเจาะเกาะได้นะ มันคือแบบไม่อันตรายจริง เออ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 ไม่มาข้างบนเอ้ยตัวนั้นมัน drop saddle ให้เรานี่หว่า golem ครับช่วยผมด้วย golem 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 ยัดมัน golem เออสู้เขาสู้เขาแม่งจะตายแล้วแม่งมีรอยร้าวแล้ว golem กูมีรอยร้าวคือผมมีเหล็กซ่อมให้น้องปะผมไม่ได้เอาเหล็กมาว่ะ คุณ golem เฮ้ยมัน drop มัน drop enchant มาดิ golem golem ยกมันมันจะตีกู golem ตีตีโอ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมาเลยเอ้ยนี่ไง saddle มา drop saddle ให้เราครับ ซึ่งผมขอหายใจหายคอก่อน เดี๋ยวมันจะมีพ่อมดมาด้วยอ่ะ สมุดได้อะไรอ่ะ ได้โอลูริตี้ power ใช้กับธนู sharpness sharpness สามเองเหรอ เฮ้ย นี่ fire aspect ผมใช้ดาบนี้เลย แม่งติด fire aspect โอ้ลิ้นกูพันหมดแล้ว มาครับ raid ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย raid ที่สี่ใช่ไหม คือมันมีกี่ raid วะโหมด hard อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่า เกิดตรงไหนเอ่ย เกิดตรงไหนเออผมลืมเอาเหล็กมาซ่อมว่ะ เอามาซ่อม golem ครับ มันเกิดตรงไหนนี่ เฮ้ยนั่นไงข้างหน้า นั่นไง golem ช่วยผมด้วย golem golem อย่าตายนะ golem ก็หวังเดียวเอาเรือสองตัวทำไม raid นี่มันน้อยจังเลย ตรงนี้ไง โอ้คิดว่าตัวขวานเฮ้ยตัวขวานตัวนู้นไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่าเพราะผมกลัวมากเลยว่ะ กลัวตัวขวานอะคือแบบมันสับเราแรงมากครับ สับเพสัตตาสับทั้งหลายที่เป็นเพื่อนซีโอ้ลิ้นแล้วมันวิ่งไปไหนแล้วอะได้ไหมขอร้องแหละน้อง คือมันมันเสียเวลาพี่ มันเสียเวลาเข้าใจไหม emerald เรามีเก้าไปครับ raid ถัดไป raid ที่เท่าไหร่วะลืมแล้วเนี่ยหกใช่ปะใช่หกปะวะ ผมลืมแล้วเนี่ย ไปเรื่อยแล้ว แล้วเหี้ยอะไรเนี่ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนก็คือไอ pillager ไปเกิดตัวไหนเอ่ย เฮ้ยเสียงจากทางนี้ เธออยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยนี่ไงผมได้ยินเสียงพ่อมดไล่เวทมนต์ golem golem ซัดมันนี่ไงเนี่ยตัวนี้มันจะมันจะ drop ไปนี่ให้เรา มันจะ drop totem Undying เอาโทเทมมาน้องอย่าวิ่งหนี โทเทมมา โอ้ยโอ้ยตัวขวาน สัตว์ โห ไอเชี่ยเกือบตาย โอเคเนี่ยเราได้โทเทมมาแล้ว ฮู้ อ้าวไอ้โง่ตัวขวานมันอยู่ตรงนั้นเสร็จกู มาดิมาดิ มาดิ มาดิ ตามีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยขวานขวาน sharpness เอามาทำไม damage เจ็ดเอามาเลย ที่ขุด efficiency fortune หนึ่ง unbreaking สามเกราะ protection สองเฮ้ยดีดีส่วนที่เหลือไปอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้าเสียงอ๋อตัวนู้น ตัวขวานนี่แล้วผมไม่โคตรเกลียดเลยว่ะ มาดิดิ มาดิดิ มึงยิงกันเองดิยิงมึงยิง เชี่ยนั่งไม่ยิงอ่ะ ยิงดิ ยิง มึงไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงสักทีวะยิง เดี๋ยวผมรอให้มันยิง เออ เฮ้ยเฮ้ย oh no มึงมาจากไหนเนี่ยโอ้ oh my god some โอ้มัน อย่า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 หูมันถึกมากนี่กูขวาน damage เจ็ดนะเว้ยขวานก็ damage เจ็ดนะเว้ยเออเหลือสองตัวนั่นแหละมึง มึงเจอกูมึงเจอกูแป๊บนึง อะไรเนี่ยเต็มไปหมด กระดงกระดูกเฮ้ยเชื่อดูเดี๋ยวมันขึ้นมา โป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อ ไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อ ไม่ได้หล่อครับไม่ได้หล่อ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 ตายพอเฮียนี่ตายมันก็หมดประโยชน์มันก็หมดประโยชน์ไงล่ะน้อง เอ่ออะไรก็ไม่รู้เต็มเลยผมทิ้งไปแล้วกัน เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะไอ้หน้ามงหน้าไม้เนี่ยแล้วมันไปเกิดตรงไหนกันอีกแล้วเนี่ย อย่าบอกนะโกเลมกู ตาย โอเคเอาเฮ้ยมึงมาอย่า มึงมายิงหมู่บ้านมึงยิงน้องน้อง เอ็น พี ซี ได้ไงเชี่ยนี่เชี่ยนี่โดนกูโดนกูลำโดนกูลำ เฮ้ยผมปวดแขนแล้วว่ะการกดจอเนี่ยข้างบนข้างบน เฮ้ยโอ้ มาดิ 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 ไอ้ห่าเอ้ยอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เออไอ้พ่อมดพ่อมด เอา totem Undying มาเอา totem Undying อะ ทีเดียวเออไอ้เหี้ยที่ขุดแตกที่ขุดแตก เออได้เราได้ totem Undying มาครับ โอเคก็คือเป็นอมตะชั่วคราวนะผมขอเก็บ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไฟล์ aspect ที่ทิ้งไปเลย สัตว์นี่มึงยังไงมึงยังไง มึงมึงยังไงมึงยังไงดำดำทำไมแบนแบนอีกตัวอีกตัวอ้าวโหน้องขวานขวานสิงโอ้ย ยิงมัน ยิงมัน เอ้าเชี่ยยิงมันดิ เออ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างหนึ่งเหลือตัวเดียวครับ แป๊บหนึ่ง อะไรวะเนี่ย Unbreaking สอง Efficiency สาม ถือว่าดี เฮ้ย มันมาแล้ว แต่ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวครับ มาสิครับน้อง มาสิ มึงไม่ได้ตัวขวาน กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้โง่ ตายซะ โอเค มันไม่ได้ drop อะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ emerald เรามียี่สิบแปด wave ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คือมันเยอะมากนะ นี่ไงเหล็ก เหล็กของน้องกูเรียมของเรา เราทิ้งอะไรเลย เอ่อ รองเท้า รองเท้าที่มันดีไหม รองเท้า โอ้ projectile เพื่ออะไร projectile หรือเปล่าไม่รู้ ทำไมมันหายไปขีดหนึ่งแล้วกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ มันไปเกิดตัวไหนกันอีกแล้วเนี่ยวันนี้ไงอุ้ยผมแลก ผมแลก โอ้ย หมวกผมแตก แป๊บหนึ่ง โอ้ยหมวกผมแตกชิบหาย โอ้โห ตกใจหมด เชี่ยดูดิมันตีโคตรแรงอ่ะ ผม save ตัวนี้แล้วกัน เชี่ยขวานอีกแล้ว สัตว์ มาดิ มาดิ เฮ้ย เสียงขวานเต็มไปหมด อย่าพึ่งนะ ใจเย็น กูกลัว มาดิขวาน ขวานซิ่งกับมึงอะขวานซิ่ง ขวานซิ่ง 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 โดนกู combo ตาย ไหนอีก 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 เชี่ยขวานซิ่ง ขวานซิ่ง อีสปอร์ต ขวานซิ่ง อีสปอร์ต อีสปอร์ต ตาย ตาย ได้สเกาะ เอาพ่อมด พ่อมด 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 กูตี กูตี กูโดดตี กูตึง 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 กูโดดตี กูโดดตี เอ้า มึงไล่มนที่อะไร ไล่มนที่อะไร เลอะเทอะ เลอะเทอะ เนี่ย พอสัตว์ขี่มึงตาย มึงก็วิ่งหนีเหมือนหมอ เหมือนหมาแป๊บนึง เออ ผม แทน แทนที่โล่ไปเลย ผมขอวิ่งกลับไปนี่ก่อน นอนก่อน มืดมืดกูรู้สึก panic ชิบหายเลย เพราะว่าผมกลัวไอ้ขวานมันสับแรงมากนะ โอเค โอเค เรานอนก่อน เรานอน ผมขอเปลี่ยนเสื้อเกราะ ผมจำได้ว่ามัน drop เสื้อเกราะให้เราอยู่นะ ใช่ป่ะ หรือผมคิดไปเองวะ มันจะมีตัว drop เสื้อเกราะให้ผมอะ saddle อีกแล้ว อันนี้เนื้อวัว เราเอาเนื้อวัวมาหน่อย โอเค saddle เออ ผมเปลี่ยนเกราะไปเลยนะ เพราะว่ามันจะแตกแล้ว โอเค เสียงมันอยู่ข้างล่างนี้ อยู่ข้างล่างนี้ มึงเสร็จกู เฮ้ย มัน lag มากเลยเหรอ เครื่องผมร้อนอะอะไรวะ เฮ้ย เสียงมันอยู่ข้างล่างเนี่ยทุกคน เนี่ย อ๋อ นี่ไง สัตว์ มึงคิดว่ามึงเจ๋งมากเหรอวะ คิดว่ามึงเจ๋งมากเหรอวะ โอ้ ไม่ drop อะไรเลย โอ้โห ถ้าผมตายนี่เวลสามสิบผมเสีย โอ้ ตกใจหมดเหี้ยนักเวทปัญญาอ่อน นักเวทปัญญาอ่อน เอาโทเทมให้กูเนี่ยแหละคือประโยชน์ของมึง จากตรงนี้อีกไหนอะ ข้างล่าง ขวานใช่ไหม อุ้ย อุ้ย ผมลืมไปผมไม่มีโล่นี่หว่า กูไปกดย่อใส่มันทำไมเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวตรงนู้นครับ ที่มันขี่ควายอยู่ มันเป็นควายหรือเปล่า มันชื่อเฮียอะไรไม่รู้ลืมแล้วนะครับ เฮ้ยแหลกอ่ะ มันแหลกเว้ย เครื่องผมร้อนเว้ย นักเวทอีกแล้ว เอาโทเทมให้กูเดี๋ยวนี้เลยมึงอะ โทเทมมา อุ้ยแหลก โอ้ ขอร้องแหละ เกม เออ มา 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 อย่า อย่าเก่งแต่ยิงระยะไกล มา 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 มานี่สิ มึงขึ้นมาสิ อย่าเก่งแต่ในน้ำขึ้นมาน้อง โอ้ยเฮียนี่ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เสื้อเขียวนี่ไร้ประโยชน์นะครับ น่าจะ wave สุดท้ายแล้วมั้ง ใช่ไหม ขอร้องแหละ wave สุดท้ายเถอะ wave สุดท้ายเถอะ กูเอือมละอาแล้ว จริง มันก็ตายเถอะนะ ตายสักทีดิ เออ ขอ wave สุดท้ายใช่ไหม ใช่ไหม เออ โอเค เราเคลียร์ wave หมดแล้ว ซึ่ง เอ้ย มาจุดพลุด้วยอะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เข้าหลังไม่ต้องนะ ขอบคุณ แต่เข้าหลังไม่ต้อง เออ ดีมาก คือตอนเนี้ย เอ็น พี ซี มันจะลดราคาของให้เราครับ ซึ่งดีหรือเปล่า คือเรายังไม่มีของจะแลกกับมันอะ เดี๋ยวในอนาคตผมจะเอา เอ็น พี ซี ไปทำฟาร์มแถวบ้านนะ เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยมันน่าจะตายโหงตายห่ากันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมโยนขนมปังให้มันแล้วกัน เพื่อให้มันไปผสมพันธุ์ต่อน้อง เอาขนมปังไหมเนี่ย ขนมปังเนี่ย ไปไหน เลิกทำงานก่อนมา เขาเรียกว่าเลิกจะทำงานนะครับ เรามาอึบๆกัน ใช่ไหมน้อง ไป จัดเลย นี่เราขี่ม้าดีกว่า นี่เรามี saddle แล้ว saddle ม้า ขอวิ่งเร็วๆ โอ้โห แต่เลือดเยอะว่ะ วิ่งเร็วปะเนี่ย หรือว่าวิ่งช้า เลือดเยอะหนึ่งเดียว แต่วิ่งช้าก็ไม่เอานะน้อง เออ ไหนดูสิ โป๊ะ ไป โอ้โห แม่ง ไปเกิดใหม่ให้มันวิ่งเร็วกว่านี้นะ ขอร้อง คือเลือดเยอะอย่างเดียว ไอเวน ตัวนู้น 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 มาเลย โอ้ย เลือด เลือดน้อยครับ เลือดปกติเลยแหละ แต่วิ่งเร็วหรือเปล่าไม่รู้ เอามาก่อน ดูสิ ดูสิ อ่าฮะ ได้ไหม เฮ้ย มัน มัน มันดื้อว่ะ มันดีด ม้าตัวนี้มันดีด ดีด เออ เนี่ยแหละ กูชอบมาก วิ่งเร็วไหม เฮ้ย ใช้ได้ กระโดดอ่ะ กระโดดเตี้ยครับ แล้วก็เลือดน้อยด้วย แต่ก็เอาแก้ขัดไปก่อนนะ เรามีม้าขี่แล้ว จะได้สำรวจง่ายๆหน่อยนิดนึง ตอนนี้เรากลับไปที่บ้านเราก่อนนะ เราหมดภารกิจแล้ว ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงบ้านสุดสวยของเราแล้ว แล้วมันก็แหลกมาก เพราะว่าเครื่องกูร้อน แล้วมึงดูวัว ไม่ก็โคตรเยอะ วัวไม่อย่างเยอะสัตว์ โอเค ผมจะตั้งชื่อม้าตัวนี้ว่าน้องบราวน์แล้วกันนะครับ สุดน่ารักของเรา คือตอนนี้เรามีเอ่อ enchant book นะครับ enchanted book เป็น sharpness power สี่ คือผมจะเอา sharpness ดีไหมอะ ไม่ต้องเอาหรอกใช่ไหมไม่ต้องเอาหรอก เออ จริง พูดกับใครเนี่ย แล้วก็มีไอ้นี่ที่ขุดนี่ดีนะครับ เนี่ยดีเลยแหละ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนี่ยสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการให้พี่ของผมต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คือคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาฆ่า Pillager ให้ดูเฉยๆนะครับ เพื่อเราจะเอาของกลับมันมาก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา enchant ของแล้วก็ไปตะลุย Nether กันนะไหมเออ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะครับผมที่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เย้.